ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะครับ ก่อนที่จะถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสวันนี้เราก็พบกัน Work from Home เช่นเคย วันนี้ผมจำเริญตันสมบุญ
ผมรัตพลอ่อนสนิท
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
และดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาเล่าให้ฟังเช่นเคยนะครับ หลังจากที่จะมาเล่าข่าวสารก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะครับ เรื่องของรัสเซียกับนาโต้ เรื่องขององค์การสหประชาชาติเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติเตือนว่าวัคซีนอย่างเดียวจะไม่สามารถแก้ปัญหาโควิดได้ องซานซูจีปรากฏตัวที่ศาลสวมชุดนักโทษเป็นครั้งแรก แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เป็นอันตรายคุกคามนักข่าวสตรี รวมทั้งยังมีเรื่องของภาษาที่อาจจะสูญพันธุ์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ภาษาเหตุผลคืออะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงต่อไปของสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ แต่ว่าวันนี้มาเริ่มกันเรื่องของข่าวความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับกลุ่มประเทศในยุโรปและก็สหรัฐก่อน เพราะว่าตอนนี้เรื่องประเด็นเกี่ยวกับรัสเซียยูเครน และก็รัสเซียสหรัฐก็ดูเหมือนก็ก็เป็นจุดร้อนนะครับ จุดหนึ่งสำหรับสถานการณ์โลกในขณะนี้ เห็นมีรายงานว่ารัสเซียเนี่ยมีข้อเสนอต่อสหภาพยุโรปนะครับ หรือว่าต่อสหรัฐด้วยนะครับ ว่ามีข้อเสนอในเรื่องของความมั่นคงไหนคุณรัฐพลช่วยสรุปให้ฟังหน่อยว่า มูฟของรัสเซียเรื่องนี้เป็นยังไง
ครับ เรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจากความร้อนระอุนะฮะที่รัสเซียกับสหรัฐมีมาในกรณีที่รัสเซียเนี่ยส่งกองกำลังทหารนับหมื่นๆคนนะฮะอยู่บริเวณชายแดนยูเครนก็เป็นความพยายามต่อเนื่องคุณจำเริญในการลดความตึงเครียดของรัสเซียสหรัฐแล้วก็นาโต้นะครับล่าสุดนะครับทางการรัสเซียก็ได้ยื่นข้อเสนอนะพร้อมรายละเอียดนะที่จะคุยกันนะเป็นประเด็นเรื่องความมั่นคงก็ยื่นไปให้กับทางสหรัฐแล้วก็ประเทศสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นะบางคนเรียกเนโต้นะฮะข้อเสนอของรัสเซียเรียกร้องให้สหรัฐแล้วก็เนโต้เนี่ยหยุดการขยายพันธมิตรในยุโรปตะวันออกก็คือนี่คือเหมือนกับเป็นพื้นที่อิทธิพลของรัสเซียนะฮะบอกว่าฝ่ายเนโต้เนี่ยอยากขยายอิทธิพลมาในบริเวณนี้แล้วก็ยังมีข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับอยากจะให้มีการจำกัดกิจกรรมทางทหารในทวีปยุโรปของฝ่ายอเมริกาด้วยนะครับรัสเซียเนี่ยเสนอให้ทั้งฝ่ายสหรัฐแล้วก็ฝ่ายรัสเซียเองเนี่ยห้ามใช้เรือรบแล้วก็เครื่องบินนะในบริเวณที่สามารถโจมตีดินแดนของกันและกันได้นะพูดง่ายๆก็พยายามลดความเสี่ยงนะในการปะทะกันที่อาจจะเกิดความสูญเสียในดินดินแดนของแต่ละฝ่าย นอกจากนี้นะครับก็มีการความพยายามที่จะเสนอรายละเอียดต่างๆนะก่อนหน้านี้อเมริกาแล้วก็เนโต้เนี่ยเตือนรัสเซียก่อนนะบอกว่าห้ามบุกเข้ายูเครนนะจากการที่ทหารรัสเซียหลายหมื่นคนเนี่ยตรึงกำลังอยู่ที่แนวชายแดนของรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่าในข้อเสนอที่ มีการเปิดเผยรายละเอียดกันในวันศุกร์เนี้ยนะครับปรากฏว่ามีหลายข้อที่ทางสหรัฐแล้วก็เนโต้เนี่ยปฏิเสธท่าทีของรัสเซียที่ อยู่ในข้อเสนอก่อนหน้านี้มาแล้วนะอย่างไรก็ตามก็ยังมีการจัดแถลงข่าวร่วมนะระหว่างนาโต้แล้วก็รัสเซียในวันศุกร์ โดยฝ่ายนาโต้นะเลขาธิการใหญ่ ของนาโต้คือพลเอกเยนส์ สโตลเทนเบิร์ก บอกนะฮะบอกว่า ข้อเสนอของรัสเซียเนี่ยทางฝ่ายเนโต้เนี่ยได้รับแล้วนะแล้วก็พูดตรงนี้ด้วยคุณจำเริญบอกว่าการเจรจาใดๆกับรัสเซียเนี่ยจะต้องมีจุดประสงค์เพื่อที่จะหาทางออกให้กับความกังวลที่เนโต้เนี่ยมีต่อรัสเซียแล้วก็จะเป็นการเจรจาที่เนโต้เนี่ยต้องปรึกษาหารือกับพันธมิตรซึ่งรวมถึงยูเครนด้วยนะส่วนทางรัสเซียนะก็กล่าวผ่านกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า พร้อมที่เจรจาโดยทันทีนะจะให้เกิดขึ้นในวันเสาร์เลยก็ได้นะนั่นก็เป็นเรื่องอัปเดตล่าสุดนะครับในเรื่องความสัมพันธ์ของสหรัฐเนโต้แล้วก็รัสเซียครับคุณจำเริญ
ครับจากเรื่องของความตึงเครียดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในยุโรปนะครับก็ประเด็นโควิดก็เป็นประเด็น ปัญหาคุกคามทางด้านสุขภาพระดับโลกแล้วก็วันพฤหัสบดีนะครับนายอันโตนิโอ กุเทเรสเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติก็ออกมาเตือนหลายครั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็บอกว่าสถานการณ์ในปีหน้าเนี่ยโควิด สิบเก้า จะไม่หายไปไหน นะครับแล้วก็วัคซีนอย่างเดียวเนี่ยจะไม่สามารถยุติโรคระบาดใหญ่นี้ได้แล้วก็บอกว่าก็ มีการย้ำเตือนเหมือนกับที่ได้พูดมาหลายครั้งบอกว่าความไม่ทัดเทียมด้านวัคซีนความลังเลใจแล้วก็ความนิ่งนอนใจรวมทั้งความพยายามกักตุนวัคซีนเนี่ย ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การ จัดการควบคุมการระบาดของโรคระบาดใหญ่หรือว่าการยับยั้งการกลายพันธุ์เนี่ยมีปัญหายุ่งยากมากขึ้นนะครับเมื่อสองเดือนที่แล้วองค์การอนามัยโลกเนี่ยรณรงค์เพื่อให้มีการฉีดวัคซีนให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกภายในสิ้นปีนี้แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกภายในกลางปีหน้าแต่เหลือเวลาอีกประมาณสองสัปดาห์ไม่มีทางที่จะทำได้ตามเป้าแน่เพราะว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศในโลกนี้ยังไม่สามารถทำได้ตามเป้าโดยในจำนวนนี้มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มี สี่สิบ ประเทศ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่สามารถทำได้ เก้าสิบแปด ประเทศยังไม่สามารถทำได้ตามเป้า สี่สิบ ประเทศยังไม่สามารถฉีดวัคซีนให้ประชากรได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนารายได้น้อยฉีดวัคซีนให้กับประชากรได้เพียงไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเป้าหมายที่ว่าเนี่ยก็คงจะต้องถูกเลื่อนออกไป แล้วทวีปแอฟริกาซึ่งตอนนี้ล้าหลังที่สุดนะครับฉีดวัคซีนให้ประชากรในทวีปนี้ได้เพียงราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง องค์การอนามัยโลกบอกว่าในอัตราที่เป็นอยู่ขณะนี้ทวีปแอฟริกาจะไม่สามารถฉีดวัคซีนให้ประชากรได้ถึงระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายจนถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ หรืออีกกว่า สอง ปีครึ่งต่อจากนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นเป้าหมายที่ถูกเลื่อนออกไปแล้วก็ฟังดูน่ากังวลทีเดียวนะครับ ทีนี้เลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติบอกว่าเราไม่สามารถเอาชนะโรคระบาดใหญ่นี้ได้ด้วยการทำงานอย่างไม่ประสานสอดคล้องกัน แล้วก็บอกว่าการกลายพันธุ์ของเชื้อโอมิครอนเนี่ยก็เป็นเครื่องพิสูจน์หรือแสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์ของประเทศที่ร่ำรวยบางประเทศในการกักตุนวัคซีนแล้วก็นำวัคซีนมาใช้บริจาคที่เรียกว่าการทูตวัคซีนนั้นประสบความล้มเหลวก็เรียกว่าเลขาธิการองค์การโลกเนี่ยก็ไม่พยายามเก็บคำพูดเลยนะครับตำหนิในเรื่องที่มาตลอดเวลาแล้วก็เตือนบอกว่า ผลกระทบทางเศรษฐกิจความไม่ทัดเทียมทางสังคมที่ขยายตัวจากโควิด สิบเก้า เนี่ยแล้วก็การฟื้นตัว ทางเศรษฐกิจอย่างไม่สม่ำเสมอเนี่ยเป็นเหมือนกับดินระเบิดหรือว่าเป็นแรงกดดัน power kick ที่อาจจะสร้าง ปัญหาความไร้เสถียรภาพและความไม่สงบทางสังคมซึ่งเป็นอันตรายที่เห็นได้ชัดในขณะนี้ต่อสถาบันประชาธิปไตยทั่วโลกได้ นั่นก็เป็นคำเตือนอย่างโจ่งแจ้งชัดเจนเลยนะครับจากเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติแต่อย่างน้อยที่สุดอ่ะมีข่าวที่พอให้ชื่นใจบ้างว่าองค์การยาของสหภาพยุโรปอย่างน้อยก็ได้อนุมัติการใช้ยา บำบัดโควิด นะครับใช่ไหมคุณนิติการยังมีข่าวช่วยให้ชื่นใจได้บ้างก็แล้วกันมีฟังได้ข่าวในเชิงลบ
นี่ก็เป็นข่าวที่ออกมาเป็นแถลงการณ์จากทางองค์การยาแห่งสหภาพยุโรปหรือ อี เอ็ม เอ เมื่อวันพฤหัสบดีนะคะ ออกคำแนะนำการใช้ยาต้านโควิดสองชนิดนะคะ ตัวแรกคือ Kineret ที่พัฒนาโดยบริษัท Orphan Biovitrum ของสวีเดน อีกตัวหนึ่งเป็นของเป็น ยาที่ชื่อว่า Xevudy นะคะ เป็นยารักษาผู้ป่วยโควิดที่ผลิตโดย GlaxoSmithKline นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยยาตัวแรกจากสวีเดนเนี่ยนะคะ เขาได้รับการอนุมัติจากทาง อี เอ็ม เอ ในรูปแบบของยาลดอาการอักเสบ แต่ ในแถลงการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีเนี่ยทาง อี เอ็ม เอ เนี่ยบอกว่าสามารถที่จะใช้ในการรักษาโควิดกับผู้ป่วยที่มีภาวะปอดบวม ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจระหว่างการรักษาตัว แล้วก็มีความเสี่ยงภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าจะช่วยลดอาการอักเสบที่เกี่ยวเนื่องกับโควิด สิบเก้า ลดความเสียหายจากระบบทางเดินหายใจส่วนล่างและยังป้องกันไม่ให้ภาวะลุกลามไปจนถึงภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลันด้วยนะคะ ส่วนยาอีกตัวหนึ่งของสหรัฐเนี่ยเซวูดี้เนี่ยทาง อี เอ็ม เอ อนุมัติการใช้ยานี้ทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ว่าเป็นใน ระดับที่อาการไม่ถึงขั้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แต่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาการอาจจะรุนแรงขึ้นมาได้ในอนาคต ซึ่งทาง อี เอ็ม เอ บอกว่ามีข้อมูลที่บ่งชี้ว่ายาชนิดนี้เนี่ยเป็นยาที่มีประสิทธิผลในการป้องกันอาการเจ็บป่วยรุนแรงจากโควิดนะคะ นอกจากนี้ทาง อี เอ็ม เอ เนี่ยก็ออกคำแนะนำการใช้ยา Paxlovid ค่ะ เป็นยาต้านโควิดที่ผลิตโดยไฟเซอร์นะคะ ระหว่างที่ยาชนิดนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากทางสหภาพยุโรป โดยระบุว่ายา Paxlovid ของไฟเซอร์เนี่ยสามารถรักษาผู้ป่วยโควิดในวัยผู้ใหญ่ที่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แต่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรงได้ และบอกว่าควรจะจ่ายยาชนิดนี้ทันทีที่ตรวจพบว่าติดเชื้อ หรือว่าในระยะ ห้า วันที่เริ่มแสดงอาการแล้วนะคะ โดยภายใต้คำแนะนำการใช้ดังกล่าวของ อี เอ็ม เอ เนี่ยนั่นก็หมายความว่าตอนนี้กลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปจะสามารถใช้ยา Paxlovid ของไฟเซอร์ได้โดยไม่ต้องรอการอนุมัติอย่างเป็นทางการจากทาง อี เอ็ม เอ ในประเด็นล่าสุดนี้ถือว่าค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยทางไฟเซอร์ เพิ่งจะเปิดเผยการศึกษานะคะ ที่บอกว่ายาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า Paxlovid ของไฟเซอร์เนี่ยมีประสิทธิผลช่วยลดความเสี่ยงอาการเจ็บป่วยหนักและการเสียชีวิตในระดับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากรับยาไปแล้ว สาม วันที่พบอาการ หรือจะ เอ่อ ลดความเสี่ยงอาการป่วยหนักได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ารับยาภายใน ห้า วันที่พบอาการค่ะ คุณจำเริญคะ
ครับนั่นก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องยานะครับอ่ะจากเรื่องของการเมืองเรื่องของสุขภาพมาสัมผัสในเรื่องของ อันตรายในการทำงานหรือภัยคุกคามในการทำงานของนักข่าวอาชีพนักข่าวอันตรายอยู่แล้วแต่ปีนี้ถ้าเป็นนักข่าวสตรียิ่งไม่ค่อยดีใหญ่ใช่ไหมคุณวรางคณา
ค่ะ จริงๆ ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีที่มีการคุมขังผู้สื่อข่าวทั่วโลกมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคือยังเป็นปีที่มีจำนวนผู้สื่อข่าวสตรีเนี่ยถูกจับกุมตัวเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน โดยเพิ่มขึ้นนะคะ คิดเป็นหนึ่งในสามเมื่อเทียบกับตัวเลขเดิมนะคะ อันนี้คือเป็นอ้างอิงจากรายงานขององค์การ Reporters Without Border หรือผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนที่เรียกย่อๆกันว่า อาร์ เอส เอฟ นะคะ ที่รายงานซึ่งก็ออกมาเมื่อวันพฤหัสบดีนี้เองจำนวนผู้สื่อข่าวที่ถูกจับกุมตัวโดยพลการหรือโดยปราศจากเหตุผลนั้นนะคะ สูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มากที่สุดตั้งแต่ อาร์ เอส เอฟ เนี่ยเริ่มเก็บข้อมูลมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ การที่มีผู้สื่อข่าวและคนทำข่าวเพศหญิงเพิ่มมากขึ้นทั่วโลกเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยตกเป็นเป้าหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะตกเป็นเป้ามากขึ้นเช่นกัน โดยในปีนี้นะคะ มีผู้สื่อข่าวถูกควบคุมตัวไว้ สี่ร้อยแปดสิบแปด คนนะคะ คิดเป็นผู้หญิง หกสิบ คนนะคะ ซึ่งดิฉันจะยกตัวอย่างให้ฟังพอให้เห็นภาพแล้วกันนะคะ อย่างเช่นจีนนะคะ ก็คือรั้งอันดับที่หนึ่งติดต่อกันมาเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นประเทศที่คุมขังนักข่าวหญิงเนี่ยมากที่สุดในโลกถึง สิบเก้า คนทั้งในจีนแผ่นดินใหญ่และในฮ่องกงค่ะ ตัวอย่างผู้สื่อข่าวหญิงที่ถูกทางการจีนคุมขังเอาไว้นะคะ ก็ได้แก่ โซเฟียหวงสวยชินนะคะนักข่าวที่ทำรายงานแนวสืบสวนสอบสวนเปิดโปงพฤติกรรมการคุกคามทางเพศสตรีหรือกระแส มีทู ในประเทศจีนนะคะโดยเธอถูกจับกุมเมื่อเมื่อเดือนกันยายนแล้วก็ทางการจีนก็จับเธอขังเดี่ยวนะคะด้วยข้อหายุยงส่งเสริมให้ต่อต้านล้มล้างอำนาจรัฐค่ะส่วนจางจานะคะผู้สื่อข่าวหญิงอีกคนหนึ่งก็ถูกคุมขังตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมานะคะจนทำให้เธอเนี่ยมีปัญหาสุขภาพร้ายแรงหลังจากที่เธอรายงานข่าวถึงที่มาของการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เมืองอู่ฮั่นนะคะนอกจากนี้นะคะการจับกุมตัวที่เพิ่มมากขึ้นในเบลารุสแล้วก็เมียนมาเนี่ยยังทำให้สองประเทศนี้นะคะกลายเป็นหนึ่งในห้าประเทศนะคะที่มีการคุมขังผู้สื่อข่าวมากที่สุดอีกด้วยที่เบลารุสนั้นนะคะก็มีมากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้สื่อข่าวจำนวนสามสิบสองคนที่ถูกคุมขังนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็มีการข่มขู่ระรานสื่อมวลชนที่รายงานข่าวเกี่ยวกับการเลือกตั้งของประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกมาตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วส่วนเมียนมานั้นนะคะก็ก็มีผู้สื่อข่าวอย่างน้อยเนี่ยนะคะห้าสิบสามคนที่ถูกคุมขังตั้งแต่กองทัพเมียนมายึดอำนาจเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แต่ที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็น silver lining นะคะหรือว่า ข่าวดีในข่าวร้ายนิดนึงนะคะก็เรียกได้ว่าจำนวนนักข่าวที่เสียชีวิตจากการทำทำงานนะคะลดลงต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปีในปีนี้นะคะโดยที่ผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนเนี่ยมองว่าเป็นเพราะสถานการณ์ของประเทศที่เคยเป็นประเทศที่มีสงครามนั้นน่ะ ค่อนข้างจะทุเลาเบาบางลงในปีนี้ก็เลยทำให้นักข่าวที่เสียชีวิตน้อยลงไปด้วยค่ะ
ครับก็นั่นก็เป็นมีทั้งข่าวดีในข่าวร้ายหรือว่าข่าวร้ายซ่อนอยู่ในข่าวดีก็แล้วแต่จะมองนะครับก็พูดถึงสตรีอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่ก็ถูกคุมขังควบคุมตัวอยู่นะครับถึงจะไม่ใช่ผู้สื่อข่าวก็คือ เป็นผู้นำทางการเมืองในเมียนมานะครับอดีตผู้นำทางการเมืองในเมียนมาองซานซูจีเห็นว่ามีรายงานข่าวว่าก็เธอก็ถูกนำตัวไปปรากฏตัวในศาลในชุดนักโทษใช่ไหมคุณ
ครับ
คุณรัฐพลครับ
ครับผมคราวนี้มาจากรอยเตอร์นะครับ ซึ่งอ้างแหล่งข่าวที่ทราบถึงกระบวนการศาลแต่ว่าแหล่งข่าวไม่ประสงค์จะออกนาม บอกว่าองซานซูจีเนี่ยปรากฏตัวที่ศาล ใน พม่าในเมียนมานะด้วยชุดที่เป็นชุดยูนิฟอร์มนักโทษนะชุดเครื่องแบบของนักโทษ ซึ่งของพม่าเนี่ยจะเป็นเสื้อสีขาว แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสโรงแบบสโรงนุ่งผู้ชายที่ผูกมัดเป็นปมอยู่ข้างหน้าสีน้ำตาลนะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งแรกที่องซานซูจี ซึ่งคนทั่วโลกเห็นนะว่าเธอจะใส่ปกติแล้วเธอจะใส่ชุดประเพณีของพม่า แล้วก็มีบางครั้งมีดอกไม้ทัดเนี่ย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นชุดยูนิฟอร์มของนักโทษรอยเตอร์ก็นำมารายงาน ซึ่งเป็นการปรากฏตัวของศาลคู่กับ อดีตนายกเทศมนตรีกรุงเนปิดอร์นะ โทษก็คือข้อกล่าวหาจากการยุยงปลุกปั่น แล้วก็ทำผิดกฎที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจำเริญที่ขึ้นศาลล่าสุดเนี่ยเป็นเพียงแค่กรณีถูกตั้งข้อหาในอีกหลายกรณีนับสิบ คือถ้าถูกตัดสินว่าผิดทุกกรณีเนี่ยองซานซูจีอาจจะติดคุกถึงกว่าร้อยปีนะ อย่างไรก็ตามเธอปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหาครับ
ครับขอบคุณครับคุณรัฐพลก็รู้สึกในช่วงข่าววันนี้ก็มีแต่ข่าวหนักๆนะครับแต่ว่าก็นั่นก็คือข่าวนะครับเพราะว่าข่าวก็คือข่าวแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังอย่าเพิ่งขยับไปไหนคุณผู้ที่ติดตามชมแล้วก็ผู้ฟังเพราะว่าเราก็ยังมีเรื่องราวข่าวมารออยู่อีกสองข่าวนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสัตว์กับพืชเท่านั้นนะที่จะสูญพันธุ์ภาษาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเนี่ยก็จะสูญพันธุ์ได้เดี๋ยวคุณวรังคณาจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมแล้วก็เดี๋ยวขาดไม่ได้นะครับในช่วงของสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ช่วงสุดท้ายก็มีรายงานความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์เดี๋ยวคุณนิติการจะมาบอกว่าทำไมตอนสามของ Spider-Man ของทอมฮอลแลนด์ที่มีชื่อว่าอะไรนะ อ่า No Way Home ใช่ไหมถ้าทำไมคนดูถึง feel at home อยากจะไป ดู No Way Home กันในโรงภาพยนตร์แต่มาเอาที่คุณวรังคณาก่อนทำไมภาษาที่หายากภาษาชนเผ่าภาษาชนพื้นเมืองเนี่ยตามรายงานผมมีตั้ง เจ็ดพัน ภาษานะในโลกเนี่ยแต่เห็นบอกว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ภาษาอาจจะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ทำไมครับคุณวรังคณา
ค่ะก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจนะคะหนึ่งก็คือตกใจว่ามีภาษาที่ ได้รับการยอมรับในโลกนี้เนี่ยถึง เจ็ดพัน ภาษา แต่ว่าในนี้เนี่ยในในตัวเลขนี้นั่นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ภาษาเนี่ยอาจจะกำลังจะสูญพันธุ์นะคะภายในสิ้นศตวรรษนี้นะคะโดยรายงานนี้นะคะเป็นรายงานที่ทำโดยนักวิจัยที่นำโดยประเทศออสเตรเลียนะคะแล้วก็ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Ecology and Evolution โดยก็ได้กล่าวถึงปัจจัยหรือเหตุผลหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้ภาษาต่างๆเนี่ยใกล้สูญพันธุ์ซึ่งสาเหตุหนึ่งนะคะคุณจำเริญเกิดจากการที่เรียกได้ว่าถนนหนทางการคมนาคมนะคะทำให้การเชื่อมต่อระหว่างเมืองแล้วก็ชนบทห่างไกลนะคะในโลกเนี่ยทำให้ได้ดีขึ้นคนก็เชื่อมต่อกันมากขึ้นภาษาชนเผ่าต่างๆนะคะก็ถูกข่มแล้วก็ถูกกลืนไปโดยภาษาที่โดดเด่นและภาษาที่มีบทบาทมากกว่าเช่นภาษาอังกฤษเป็นต้นนะคะ รายงานยังได้ระบุด้วยนะคะว่าการที่สังคมละเลยการเรียนการสอนสองภาษาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหานี้เช่นกันนะคะทำให้ภาษาของชนกลุ่มน้อยหรือภาษาท้องถิ่นในบางประเทศเนี่ยสูญหายไปด้วยซึ่ง เนื่องจากนักวิจัยเขาเป็นชาวออสเตรเลียนะคะเขาก็ยกตัวอย่างว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการสูญเสียอัตราภาษามากที่สุดในโลกนะคะโดยที่ก่อนที่ชาวยุโรปจะมาตั้งอาณานิคมที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยออสเตรเลียก็มีภาษาชนพื้นเมืองที่ใช้พูดกันมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ภาษา แต่ในวันนี้เนี่ยเหลือเพียง สี่สิบ ภาษาเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีเพียงแค่ สิบ สิบ กว่าภาษาเท่านั้นเองที่นำมาสอนให้คนรุ่นหลังนะคะ ด้านศาสตราจารย์ เฟลิซิตี้ มีกินส์ หนึ่งในผู้เขียนรายงานฉบับดังกล่าวนะคะ ก็กล่าวว่าการสูญเสียหรือสูญหายของภาษาเนี่ยเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ผ่านการผ่านกระบวนการยึดครองอาณานิคม แล้วก็ผ่านกระบวนการโลกาภิวัตน์เธอบอกว่าภาษาพูดของแต่ละชุมชนนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์และประสบการณ์ของคนในชุมชนนั้นๆ และเมื่อถูกทำให้หายไปเนี่ยก็ถูก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถูกกลืนไปเพราะนโยบายที่มากับการล่าอาณานิคม เช่นการลงโทษผู้ที่พูดภาษาถิ่นนะคะ ซึ่งนักวิจัยเหล่านี้นะคะมองว่าเขาออกรายงานนี้มาเนี่ยค่ะเพื่อต้องการจะเป็นเครื่องเตือนใจสำคัญนะคะว่าสังคมโลกเนี่ยต้องทำอะไรอีกมากเพื่อจะรักษาภาษาที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกลืมหรือสูญหายนี้ไปนะคะพวกเขาก็บอกว่าภาษาเนี่ยมีความทุกภาษานะคะมีความยอดเยี่ยมในตัวของมันเองแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะต่อความหลากหลายในวัฒนธรรมของมนุษย์อีกด้วยซึ่งพออ่านข่าวนี้จบนะคะก็ทำให้ดิฉันคิดอยู่เหมือนกันว่าคราวหน้าเนี่ยดิฉันควรจะรายงานข่าวเป็นภาษาอู้คำเมืองดีไหมนะคะแต่คิดว่าภาษาคำเมืองของดิฉันเนี่ยไม่น่าจะอยู่ในลิสต์ หนึ่งพันห้าร้อย ภาษานั้นค่ะ
เอาเอาเอาเป็น jingle เป็นเป็นสำเนียงอู้คำเมืองก็ได้นะคุณ <laughs> วรังคณาว่าเราทำรายการ
ค่ะ
work from home ก็ไม่มี jingle ก็อาจจะฟังดูฝืดๆหน่อย นะครับก็อันนั้นก็ให้ข้อคิดนะครับแล้วผมก็คิดว่าแน่นอนโควิด สิบเก้า นี่ก็เป็นอาจจะเป็นปัจจัยเหตุผลหลักอีกอันหนึ่งแน่นอนที่ทำให้ภาษาท้องถิ่นสูญพันธุ์เพราะว่าคนเหล่านี้ก็อาจจะเข้าไม่ถึงบริการทางการแพทย์หรือสุขภาพแล้วก็พอคนรุ่นหนึ่งล้มหายตายจากไปในการถ่ายทอดเพราะมันไม่มีการถ่ายทอดอย่างเป็นทางการหลายลักษณ์อักษรใช้การบอกสอนต่อกันก็สูญพันธุ์ไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมาในช่วงท้ายของสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ เนี่ยโควิดนะคุณนิติการดูเหมือนจะทำให้แฟนภาพยนตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องพูดให้ถูกไม่ใช่แฟนภาพยนตร์แฟนของสไปเดอร์แมนบ่ยั่นบ่ยั่นเลยไม่กลัวโควิดเลยเพราะว่าเห็นว่ากลับเข้าโรงภาพยนตร์กันถึงหนึ่งล้านคน นะใช่ไหมสำหรับภาพ สมัยก่อนยังไม่มีโควิดเราบอกตัวเลขหนึ่งล้านคนเนี่ย โอ้โหจิ๊บจ้อยมากเลยสมัยที่เรายังเข้าโรงภาพยนตร์กันอยู่ทำไมแต่ข่าวที่ทำไมหนึ่งล้านคนมันดูน่าตื่นเต้นจังเลยคุณนิติการ
คือมันต้องบอกว่าในช่วงของการระบาดของโควิดก็เลยทำให้เอ่อคอหนังเนี่ยเรียกว่าเก็บตัวกันอย่างหนักเลยนะคะแล้วก็ ต้องมาถามตัวเองว่าพอหนังแมงมุมสไปเดอร์แมนโผล่เข้ามาเนี่ยแฟนๆหนังก็เลยบอกว่าโควิดไหนโอไมครอนไหนอยู่ดีก็ลืมขึ้นมาเป็นกระทันหันนะคะก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้อันนี้เป็นรายงานของรอยเตอร์นะคะที่บอกว่าภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man คือ Home เยอะมากดิฉันเริ่มจะสับสนแต่ภาคล่าสุดนี้คือภาคที่สามนะคะมีชื่อว่า No Way Home เข้ามาตั้งแต่ Homecoming ภาคแรกภาคสอง Far From Home ภาคนี้ No Way Home ดิฉันก็แซวว่าภาคสี่สงสัยจะ Home แน่ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นภาคที่สามของพ่อหนุ่มสไปดี้ในเวอร์ชันทอมฮอลแลนด์นะคะทำรายได้เปิดตัวมาเนี่ยห้าสิบล้านดอลลาร์นะคะในวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันแรกที่ภาพยนตร์เข้าฉายในสหรัฐและแคนาดานะคะก็เลยมีความคาดหมายกันนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะขึ้นแท่นภาพยนตร์ที่ทำรายได้งดงามในช่วงการระบาดของโควิด ทีนี้เรื่อง Spider-Man ภาคสามเนี่ย No Way Home เนี่ยเป็นการสร้างร่วมระหว่าง Sony กับ Disney นำแสดงโดยทอมฮอลแลนด์นะคะอย่างที่บอกไป ไอ้ไอ้แนงไอ้หนุ่มแมงมุมขยุ้มหัวใจแฟนสาวในจอและนอกจอที่มีชื่อว่าเซนเดย่านะคะเธอก็ยังรับช่วงต่อในภาคสามและก็มีหนึ่งนักแสดงที่มาสร้างสีสันก็คือเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชนะคะมารับบทหมอแปลก ด็อกเตอร์ สเตรนจ์ในเรื่องนี้ด้วย อยากจะเล่าเรื่องย่อนะคะแต่แน่นอนมันจะต้องมีการ spoil ภาคเก่าๆเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากฟังก็อาจจะ mute ช่วงนี้ไปได้แต่ดิฉันจะเล่าแบบเร็วๆก็คือภาคนี้เนี่ยมันมาจากภาคที่สองก็คือเอ่อมิสเตริโอตัวร้ายในภาคก่อนเนี่ยไปเปิดตัวสไปดี้ที่แท้จริงนะคะก็เลยเดือดร้อนเพื่อนฝูงรอบข้างปีเตอร์พาร์เกอร์ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากด็อกเตอร์สเตรนจ์ค่ะบอกว่าขอให้แก้ไขให้หน่อยโดยการไปลบความทรงจำของคนทั้งโลกและแน่นอนก็เลยนำมาด้วยเรื่องราวที่ แน่นอนว่าต้องเลวร้ายกว่าเดิมนะคะอ่าบรรดานักวิเคราะห์เขาก็บอกว่า ยอดจำหน่ายตั๋วชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในช่วงสุดสัปดาห์ของสหรัฐเนี่ยเขาฟันธงเลยนะว่าจะไปถึงระดับ สองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ได้อย่างแน่นอนและจะทำให้ Spider-Man No Way Home นะคะติดห้าอันดับภาพยนตร์ที่ทำรายได้เปิดตัวสูงสุดตลอดกาลด้วยและที่คุณจำเริญบอกไปก็คือเครือโรงภาพยนตร์ เอ เอ็ม ซี เนี่ยเขาบอกเลยเมื่อวันศุกร์นะคะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีผู้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้เกือบ หนึ่งล้านหนึ่งแสน คนในอเมริกาทำสถิติคือแบบว่าโรงหนังระเบิดกันในเดือนธันวาคมนะคะสูงสุดในรอบปีปฏิทิน สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะขณะที่เครือโรงภาพยนตร์ซีนีมาเนี่ยก็บอกว่ามีเหตุการณ์คล้ายๆกันเลยก็คือทำรายได้ถล่มทลายในค่ำคืนวันพฤหัสบดีแบบเปิดตัวสูงสุดตลอดกาลนะคะขณะที่คะแนนรีวิวนะคะหลายคนติดตามเว็บไซต์ Rotten Tomatoes นะคะมะเขือเทศเน่าเขาให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่ดูไม่ได้แล้วแต่ดิฉันโดยส่วนตัวแล้วก็อยากดู Spider-Man แต่ตอนนี้รู้สึกเทใจให้ Neo เพราะว่าสัปดาห์หน้ามาแน่นะคะ The Matrix ภาคสี่แล้วนะคะดิฉันจะต้องดูเพราะตอนนี้โปสเตอร์ยังสับสนว่าตกลงเขาคือ Neo หรือว่าเขาคือจอห์นวิกกันแน่ค่ะ
<laughs> มาแบบผสมผสานนะครับ ก็สร้างความเซอร์ไพรส์หรือว่าเรียกความน่าสนใจได้ ก็พูดถึงสไปเดอร์แมนเนี่ยนะ ก็คุณธิติการก็เล่ามาแล้วก็ประสบความสำเร็จในภาคสี่เนี่ยอะไรนะอ่า No เอ้ยภาคสาม No Way Home ใช่ไหมนะ
ภาคสาม
ถ้าทำรายได้ได้อย่างน่าประทับใจ ผมก็อยากจะเสนอไปถึงทอมฮอลแลนด์แล้วก็โซนี่ว่าถ้าภาคสี่เนี่ยถ้าประสบความสำเร็จอย่างงดงามจากภาคสามเนี่ยก็อาจจะตั้งชื่อได้ว่า Second Home เพราะว่าสามารถเอาเงินไปซื้อบ้านหลังที่สองได้ หรือเป็น Vacation Home
ลงทุนนะช่วงนี้
อ่ามีเงินพอ แล้วถ้าเขาจะสร้าง ต่อ
Retirement Home เลยไหม
<laughs> แล้วถ้าจะสร้างต่อไปเนี่ยจะเป็นภาคต่อต่อไปเนี่ยก็อาจจะมี Home Sweet Home เป็นตอนจบ แต่ผมว่าตอนจบเนี่ย ถ้าจะตอนจบแล้วก็อาจจะต้องเป็น Nursing Home สำหรับสไปเดอร์แมน
อันนี้เหมาะอันนี้เหมาะ
เอาละครับเราก็ พูดทั้งเรื่องที่มีเรื่องข้อเสนอแนะที่ไม่ใช่เนื้อข่าวแต่ก็ถือว่าคุณเราก็คุยกันแล้วก็เป็นเรื่องข่าวซีเรียสกันมาแล้วก็เอาเวลา จากท่านผู้ติดตามมาก็เกือบจะยี่สิบห้านาทีก็จะถึงเวลาที่เราจะ go home กันแล้วตอนนี้นะครับเพราะว่าหมดเวลาแต่ก่อนที่เราจะ go home กันก็จะขอลาเดี๋ยวจะขอให้คุณวรางคณาได้ทำตามสนใจก็จะ บอกคำลาด้วยการอู้คำเมืองก็แล้วกันแต่สำหรับผมนี่ไม่ถนัดเลยเพราะไม่อยากไปสร้างภาษาให้เพี้ยนหรือว่าทำให้ภาษาต้องวิบัติไปเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจำเริญตันสมบุญในภาษากลางในความรู้อันจำกัดของผมก็ต้องบอกว่าขอลาไปก่อนสำหรับท่านอื่นก็ขอเชิญใช้เวอร์ชั่นภาษาที่ท่านถนัดก็แล้วกันอ้าวเชิญคุณรัฐพล
เวอร์ชันผมขอเอ่อ copy and paste ของพี่ของคุณจำเริญนะฮะเป็นคนภาคกลาง แล้วก็ไม่สามารถพูดภาคใต้ได้ จริงๆอยากจะพูดภาคใต้ แต่กลัวคนเอ่อแซวนะฮะว่าว่าไม่ใช่ของแท้ ก็ลาสวัสดีครับนี่แหละครับ
อ้าวคุณวรางคณาเชิญ
ค่ะ ก็ในฐานะตัวแทนของสาวเหนือนะคะ เราก็ต้องการรักษาภาษาเหนือของเราไว้ ก็วันนี้สมาชิก VOA Thai ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเจ้า เจอกันวันศุกร์หน้า วันเสาร์หน้านะเจ้า
อ่าโอเคอ้าวก็เชิญคุณนิติการปิดท้าย
ดิฉันคนกรุงเทพโดยกำเนิดเลยต้องจบไปแบบกลางๆนะคะ เอ่อ ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ